สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นวันที่ 3 ครับ แล้วก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นทันทีครับ นั่นก็คือแดนแอชเวิร์ธฮะหนึ่งในทีมงานบริหารสุดเทพของแมนยูไนเต็ด ประกาศลาออกอย่างเป็นทางการครับ สร้างความช็อกแล้วก็แฟนบอลปีศาจแดงมึนงงทั่วโลกเลยนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ นี่เรากำลังจะกลับไปสู่ยุคแดนสนธยาอีกแล้วเหรอ หลังจากที่มีการไล่กุนซือออกมา แล้วมันก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยเกิดขึ้นทุกๆ 3 ปี เอ้ย เรากำลังจะได้บอร์ด บริหารทีมงานหลังบ้านที่เราใฝ่ฝันแล้วเราพยายามที่จะ สร้างภาพแล้วก็เชื่อมั่นเขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย เรารู้สึกอุ่นใจ ว่าเรามีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วนะครับ บ้านหลังเนี้ย เราได้ลงเสาเข็มแบบ ลึกลงไปถึงเพดานแล้วบ้านมันจะไม่มีทางล้มแน่ๆ แต่วันนี้ไม่แน่ซะแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเบื้องหลังให้ได้ฟังนะครับ วันที่ 3 ที่เมืองผู้ดี ทีมทริปสานฝันของเราเนี่ย ได้เดินทางไป ที่สโมสรแอสตันวิลล่านะครับ วันนี้ผมไปมิดแลนด์นะครับ ก็คือจากภาคเหนือเนี่ยลงภาคกลางนะครับ ลงใต้ไปภาคกลาง ก็ได้ไป สนามที่เก่าแก่มากอย่างวิลล่าพาร์ค นะครับ ซึ่งก็ดีใจมากเลยครับ ผมไปมิดแลนด์2ครั้งแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยแวะสนามบอลเลยนะครับ ก็ได้ไปเห็น โอ้โห MEGASTORE ของสิงห์ผงาด แล้วก็เพิ่งรู้ครับ คือปกติเนี่ย อันนี้เล่านอกเรื่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกเรื่องรายละเอียด เพิ่งทราบครับ เรารู้มาโดยตลอดว่าแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่เก่าแก่นะครับ ก่อตั้ง 1878 คือจริงๆแล้วเนี่ย เก่าแก่กว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำลิเวอร์พูลนั่น 189 นิดๆนี่แหละ แต่แอสตันวิลล่าครับ เกิดก่อนแมนยูไนเต็ด 4 ปีครับ ในปี 1874 ครับ วันนี้ก็รู้สึกดีมากเลยที่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของสิงห์ผงาด ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ในอังกฤษ เพราะว่าเคยได้แชมป์ยูโรเปียนคัพในปี 80 มาแล้ว น่าจะ 1982 หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ คณะของเราก็เดินทาง โอ้โห 4 โมงเท่านั้นครับ ที่ประเทศอังกฤษ มืดเลยครับ เพราะว่าเป็นหน้าหนาวนะครับ ไปหน้าสนามโมลินิวกราวด์ของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ แต่ว่าสนามของวูฟเนี่ยเราอยู่แป๊บเดียวเพราะมืดมากนะฮะ ก็ถ่ายรูป ได้เห็น หน้าสนาม เสร็จแล้วเนี่ย เราก็กลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์ ไปทานอาหารเย็นครับ ที่ร้านฟาเซนด้าเป็นร้านหรูนะฮะ แต่ว่าผมก็ได้แวะไปร้านอาหารไอวี่ครับ ไปสืบไปสอดแนมครับ ว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นร้านที่ผมเคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่านักฟุตบอลแมนยูผู้บอร์ดบริหารเนี่ย นักเตะชอบไปอยู่ที่ร้านนี้นะครับ ปรากฏว่าได้เห็นการ์ด2คนยืนกันอยู่นะครับ ไม่ยอมให้ คนไปกินข้าวได้นะครับ ก็คือถ้าจะมาต้อง booking ก่อน แล้วเขาจะดูรายชื่อก่อนนะครับ โดยเฉพาะถ้าหากมีนักเตะหรือว่าคนในสโมสรมาเนี่ย ร้านนี้เข้าไม่ได้เลยนะครับก็ไปยืนถ่ายรูปกันอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าไปทานอาหารที่ร้านฟาเซนดาเดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ ตามเวลาอังกฤษนะ 10:40 น.ผมมีนัดเข้าไปทัวร์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะไปสืบมาให้ได้ทราบกันทีนี้เรื่องราวของวันนี้เนี่ยฮะผมจะเล่าเบื้องหลังให้ได้ฟังเท่าที่24ชั่วโมงนี้คนอังกฤษเขาคุยกันจริงๆคืนที่ผ่านมาเนี่ย เขาคุยกันเรื่องลอนดอนดาร์บี้เยอะ เชลซีกลับมาชนะสเปอร์ใช่ป่ะล่ะ อังเก้โปสเตโคกูมีโอกาสโดนไล่ออกสูงมากนะครับเพราะว่า สร้างสถิติตัวเลขให้สเปอร์ได้แย่มากแพ้เยอะมากนะครับตั้งแต่เขามาคุมทีมฤดูกาลที่2ผมเคยบอกไปแล้ว ถ้าคูคูเรย่าไม่เป็นลื่น2ลูกอะยังไงเชลซีชนะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่คำชมมา เอนโซมาเลสกาเยอะมาก ถึงขนาดว่าไม่ต้องรอปีหน้าปีนี้ลุ้นแชมป์เลย นะครับแล้วก็จาดอนซานโชก็ได้รับคำชมพอสมควรเช่นเดียวกับโคพาเมอร์ นะแต่ว่าวันนี้สื่ออังกฤษก็ออกมาแฉเยอะมากเลยครับเรื่องของแดนแอชเวิร์ธนะครับที่ใช้คำว่าโดนบีบออกและถึงขนาดมีคำพูดว่าจริงๆบอร์ดบริหารไล่แดนแอชเวิร์ธออกตั้งแต่แมตช์แรกที่อโมริมมาคุมทีมที่เจอกับอิปสวิชเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้จากประเทศอังกฤษครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับมีของใหม่มาฝากจากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับนั่นก็คือผ้าพันคอของนักฟุตบอลที่เพิ่งเซ็นมาในซัมเมอร์นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นก็คือมาไทส์เดลิก และก็เลนนี่โยโรนั่นเองนะครับนี่คือ1ใน4นักเตะใหม่ที่เอริกเทนฮากเซ็นเข้ามาแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเดลิก ผมบอกไปแล้วครับว่ากองหลังคนนี้จริงๆเก่งมากตั้งแต่อยู่ยูเวนตุสแล้วแล้วก็ไปอยู่ที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นนักเตะที่ผมคาดหวังเขาไว้เยอะมากนะครับถ้าหากว่าเขาไม่เจ็บเนี่ยเขาจะเป็นหนึ่งในสุดยอดกองหลังเลยนะฮะจริงๆเล่นคู่กับเฟอร์จิลฟานไดค์ในเนเธอร์แลนด์นี่คือดีมากๆเลยและตอนนี้สิ่งที่มหัศจรรย์คือเขามาที่แมนยูเขายังไม่เจ็บเลยนะครับหน้าสนามขายดีมากๆครับก็คือผ้าพันคอของ มาไทเดลิกเอาออกเสียงมาไตเลยนะฮะมาไตเดลิกนะครับใครอยากได้นะครับวันนี้ จัดไปที่ผมเอามาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียค่าขนส่งเดี๋ยวผมจะเอาไปให้นะครับมีอย่างละ10ผืนเดลิกนะครับจัดไป 1,500 บาทมีเพียงแค่10ผืนเท่านั้นนะครับใครอยากได้รีบไลน์หาน้อง ได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ที่เมืองไทยใน ผมกลับถึงเมืองไทยอังคารเย็นก็ส่งวันพุธได้เลยนะครับคนที่2คือเลนนี่โยโร่ครับอันนี้แปลกใจเล็กน้อยผมกับเขา ไม่ได้แบบผมไม่ค่อยได้ชื่นชอบขนาดนั้น นะครับแต่เฮ้ยเด็กๆชอบโยโร่เยอะมากอ่ะเจ้าไบค์ขึ้นมาก็ได้ครับคลิปที่ผม ไปถ่ายมาตอนที่บรูโน่แจกลายเซ็นอยู่อ่ะ โอ้โหแฟนบอลอังกฤษเด็กๆคือผู้ใหญ่เฉยๆแต่เด็กๆชอบเลนี่โยโร่อาจจะดูแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยขอลายเซ็นกันกระหน่ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นพันคอขายดีมากนะครับโยโร่มีอีก10ผืน นะครับ 1,500 บาท เตอร์ลิก 1,500 บาท 10 ผืนและยูโรอีก 10 ผืนใครอยากได้นะครับของถึงเมืองไทยอังคารเย็นส่งได้วันพุธอันนี้ย้ำว่าไม่ต้องเสียค่าขนส่งเพราะว่าผมขนใส่กระเป๋าไว้ให้เองนะครับไม่ต้องคิดราคาเพิ่ม 1,500 บาทเท่านั้นจัดไปส่งได้วันพุธรีบแย่งกันได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้ครับผมจะส่งตรงไปจากเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับ2เรื่องใหญ่ที่ผมจะเล่าให้ได้ฟังคือเรื่องของแดนแอชเวิร์ธที่เมื่อวานขอกันมาเยอะมากนะครับผมอยู่ที่อังกฤษ เอาตรงๆได้กลิ่นไม่ค่อยดีตั้งแต่วันเสาร์แล้วแต่ไม่คิดจริงๆว่ามันจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ พูดตามตรงได้ยินมาแล้วว่าจะมีบอร์ดบริหารโดนเด้ง ไม่รู้เลยว่าเป็นแดนแอชเวิร์ธ แล้วต่อให้ได้ยินมานะผมก็คิดว่าเป็นข่าวลือ ก็อย่างที่ทุกคนก็คิด ทั่วกันทั่วโลกอะครับว่าเขาดูเหมือนเป็น key man ที่เข้ามาแล้วทำให้แมนยูไนเต็ดดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ถ้าเอาตามตรงนะ เราเปรียบเทียบเป็นบริษัท เจ้าของ หรือว่าจะเป็นเจ้าของร่วมก็คือเกเซอร์ กับเซอร์จิมใช่ไหม ยังมี อิทธิพลในการทำงานเนี่ยสู้คนที่เราทำงานลงมือทำจริงๆไม่ได้นะครับ ซึ่งผมว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยกระบี่หมายเลขหนึ่งเลยคือแอชเวิร์ธ และเบอร์2แม้ว่าตำแหน่งใหญ่กว่าเป็น CEO คือโอมาเบราดาแต่ก็ต้อง คานอำนาจซึ่งกันและกันซึ่งไม่คิดจริงๆครับว่าจะเป็นเขาที่โดนเด้งผมใช้คำว่าโดนเด้งนะครับเพราะเขาโดนบีบออกนะฮะแม้ว่า สโมสรจะแถลงอย่างเป็นทางการว่าเป็น mutual consent หลอกเด็กครับไอ้ที่แบบ ตกลงยินยอมทั้งสองฝ่ายก็คือจากกันด้วยดีนะครับอ่ะเปิดเผยให้ได้ฟังเลยครับเรื่องราวนี้นะฮะมันมีการพูดกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ผมอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วครับนักข่าวเขาใช้คำพูดแบบนี้ครับว่า โดยปกติมิสเตอร์แดนเนี่ย แดชเวิร์ธเนี่ยเป็นคน friendly มากเป็นคนที่คุยกับนักข่าวเก่งอย่างที่เราเห็นนะครับภาพที่ บอร์ดบริหารไปประชุมที่ลอนดอนเห็นไหมคนอื่นก็คือเดินเข้าไปประชุม ที่สาขาของแมนยูที่ลอนดอนอ่ะปกติแต่แดนแอชเวิร์ธเห็นไหมมี say hi มีทักทายนักข่าวตลอดเวลาครับเขาเป็นคนคุยกับ ผู้สื่อข่าว แต่ว่าค่ำคืนที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทั้งก่อนและหลังเกมครับ สายเนี่ยรายงานว่าเขาหลบนักข่าวครับเขาไม่ยอมคุยแม้กระทั่งเจอกันต่อหน้าเลยนะครับ มีเล่มหนึ่งเขียนว่าหลบตาครับคือแบบ ไม่ยอมมองตานักข่าวซึ่ง จากตอนแรกที่มันมีกระแสข่าวว่าบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดบางคนจะโดนไล่ออกเนี่ยคนก็เลยเอ๊ะทำไมแดนแอชเวิร์ธไม่ยอมมาพูดคือเขามองว่าแอชเวิร์ธปิด คือนึกว่าจะไล่คนอื่นออกแบบพวกแบบ ลูกน้องอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะเป็นเขา นะครับทีเนี้ยในเกมที่แมนยูเจอฟอเรสต์ แดนแอชเวิร์ธอยู่ใน Director Box Director Lounge ผมเพิ่งเดินผ่านเองกับ ลูกกับเมียเขานะครับ อยู่กับ COO Colette Roche นะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอจบเกมที่แมนยูแพ้ฟอเรสต์เนี่ย นักข่าวเห็นการประชุมเกิดขึ้นที่ ห้องข้างๆ Stretford End คือห้อง ของโอมาเบราดาครับบอร์ดบริหารไปประชุมกันที่นั่นนะครับเพื่อลงมติ ในการแยกทางกับ บอร์ดบริหารคนนี้ก็คือแดนแอชเวิร์ธนะครับที่ทำงานมาแค่159วันครับ สิ่งที่รอคอยมา5เดือนครับ ทางเซอร์จิมแรดคลิฟเคยบอกว่านี่คือ sport director ของเขาที่เขาให้คะแนนเนี่ย10เต็ม10มีถึงขนาดว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเคยเรียกเงิน ค่าชดเชยที่แมนยูจะมาดึง พนักงานของเขาเนี่ยถึงระดับ 20-30 ล้านปอนด์นะครับเพราะว่านิวคาสเซิลมองว่านี่คือ value จริงๆที่เขาไปได้มาจาก สมาคมฟุตบอลอังกฤษที่ไปดึงมาจาก FA นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ทำงานแค่5เดือน นี่คือการ ขยับครั้งสำคัญของบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดหลังจากที่ปลดเอริกเทนฮากออกไปนะครับแล้วใช้เงินถึง 21.4 ล้านปอนด์เพราะรวมทั้งสตาฟเนี่ยคือไล่สตาฟโค้ชเทนฮากออกไปด้วยนะครับจนตอนนี้ แมนยูติดกฎ Financial Fair Play อยู่นะครับ ในเดือนมกราคมนี่คือซื้อนักเตะไม่ได้นะต้องยืมตัวนะครับหรือว่าเต็มที่ได้ซื้อได้ก็คือ ไปจ่ายทีหลัง เอามาใช้งานก่อน นี่ไม่ใช่เพียงแค่ครั้งแรกนะครับที่ Ineos ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงเยอะ ปลดพนักงาน250คน นะครับแต่ว่าณตอนนี้ครับ สิ่งที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมันมี 3-4 เรื่องนะครับว่า เอาละ ทำงานก็ไม่ลงรอยแน่ๆนะครับแล้วก็มีการแบบใช้คำว่าออสตินใช้คำว่า5เดือนที่ผ่านมามันไม่เป็นไปอย่างที่คิดอะครับมันไม่ meet expectation นะครับ meet expectation คือไม่เป็นไปตามที่คาดหวังมันไม่ work นะครับแต่ณตอนนี้นะครับข่าวที่มันออกมาเนี่ยมันมีประมาณ3เรื่อง เรื่องแรกเลยคือ แดนแอชเวิร์ธเนี่ย anti ใช้คำว่า anti เลยได้ไหมอ่ะ ผมว่าได้นะ คือไม่เอารูเบน อโมริม แดนแอชเวิร์ธเป็นคนที่ยกมือสนับสนุนให้ต่อสัญญาเอริกเทนฮากครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาการที่บอร์ดบริหารต้องเสียเงินก้อนใหญ่ ระดับ20กว่าล้านปอนด์เนี่ยในการไล่ออกเพียงแค่ระยะเวลาสั้นมากที่ต่อสัญญาแล้วไล่ออกเนี่ยเขามองเป็นความผิดพลาดของ อินีออสมองเป็นความพลาดของแอชเวิร์ธนี่คือข้อที่1เป็นคน ยุให้แต่งตั้งให้ ขยายสัญญาเทนฮากออกไปเองแล้วอีกไม่นานเจ๊ง ต้องโดนไล่ออกโดนตาหน้าว่านี่คือการทำงานที่ผิดพลาดของ ทั้งจิมแรดคลิฟแล้วก็อินีออส ข้อที่2พอหลังจากที่เทนฮากโดนไล่ออกไปเสร็จแล้วเนี่ย แคนดิเดตที่จะเข้ามาแทน แอชเวิร์ธเชียร์คนอังกฤษอย่างที่เห็นได้ชัดที่เรารู้กันก็คือเขาเชียร์แกรมพอตเตอร์และ แกเรตเซาเกตที่ทำงานกับเขาตั้งแต่ 2013 ถึง 2018 นะครับแต่โอมาเบราดาไม่เห็นด้วย เชียร์ไปที่อโมริมเพราะ สายของแมนซิตี้เขารู้ดีว่าอโมริมเป็นหนึ่งในแคนดิเดตถ้าหากเป๊ปไม่ต่อสัญญา เขาเลยมีความรู้สึกว่าระดับแมนซิตี้ขยับแบบนี้แมนยูต้องไม่เอาความเห็นไม่ตรงกันแหละ ใหญ่กับใหญ่ชนกันเอาจารตรงตำแหน่งของแอชเวิร์ธไม่ได้ใหญ่หรอก football director แต่การกระทำ และก็ต้องทำงานร่วมกันอ่ะมันใหญ่สูสีกันมันก็เหมือนนายกสมาคมกับเลขาธิการสมาคมอ่ะมันก็ฟัดกัน นะครับนั่นคือข้อที่2ข้อที่3เนี่ยที่เขา คุยว่างานล้มเหลวคือการดูแลคาริงตันสนามซ้อมของแมนยูที่เป็นหน้าที่โดยตรงของแดนแอชเวิร์ธ ล้มเหลวฮะ นั่นคือ 3-4 ข้อนะครับที่ เอามาตีความว่างานไม่ประสบความสำเร็จก็คือข้อที่1เป็นคนยกมือ สนับสนุนการต่อสัญญาของเทนฮากและอีกไม่กี่เดือนต้องไล่เขาออกต้องเสียค่าชดเชยก้อนใหญ่21 ล้านจุด 21.4 ล้านปอนด์ควรจะเป็นแกรับผิดชอบข้อที่2พอไล่ออกไปแล้วความเห็นไม่ตรงกันในการแต่งตั้งคน เป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปข้อที่3ก็คือ ไม่ประสบความสำเร็จในการดูแลคาร์ลิงตันอันนี้ยังไม่มีรายละเอียดและข้อที่4ครับก็คือการซื้อตัวที่ล้มเหลวในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับคนที่โดนตั้งคำถามมากที่สุด โจชัวเซิร์กซีครับ แมนยูเต็ดซื้อ อุกาเต้โยโรเดลิก มาสราอุยแล้วก็เซิร์กซีมาสราอุยนี่เราคงไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเขาถือเป็นคนที่เราส้มหล่นมากๆเลยนะครับย้ำอีกทีถ้าบาเยิร์นไม่ได้พาฟโลวิชกลับมาจากเลเวอร์เขาไม่มีวันขายมาซาอุยแต่ดัน เจ็บตอนเนี้ยคนบาเยิร์นคิดถึงมาซาอุยมาก นะครับ ในขณะที่โยโรก็รอวัน อูกาเต้ยังเป็น question mark จากที่ผมเห็นในสนามล่าสุดเนี่ยนะ ว่าอีกยาวเป็นกองกลางที่ แฟนบอลท้องถิ่นไม่เชื่อเปิดบอลไม่ได้สวิตช์บอลไม่เป็น แม้ว่าจะเก็บจังหวะ2เก่งส่วนเดลิกถ้าไม่เจ็บผมว่าไม่น่ามีปัญหาเซิร์กซีเป็นคำถามใหญ่ของอินีออสอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่า ไม่ได้เป็นคนที่เทนฮากเลือกเหมือนกับที่ข่าวออกมาครับ อินีออส จิ้มให้ผู้จัดการทีม มันก็เหมือนบังคับอ่ะมี3ตัวเนี้ยเลือกใครและเป็นสเปคที่ พวกแดนแอดเวิร์ดชอบอายุน้อยราคาไม่แพงเอามาปั้นต่อได้แต่ซื้อมาแล้วเรียกว่าล้มเหลวในช่วงต้น นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีการเปิดเผยกันนะครับว่าการที่เขาไม่ได้ชื่นชอบรูเบน อโมริมเนี่ยเป็นการ ขัดแย้งกันครั้งใหญ่ของเขากับทางฝั่งของโอมาเบราดาและบอร์ดบริหารคนอื่นนะครับถึงขนาดว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีการเปิดเผยนะครับวงในมาเลยว่าแดนแอชเวิร์ธ ขอ leave ออกมาแล้วก็ขอค่าชดเชยที่เขาควรจะได้รับเนี่ยหรือขอลาออกเนี่ย หรือว่าโดนบีบไล่ออกก็แล้วแต่เนี่ย ตั้งแต่ก่อนเจอเกมเจอ Ipswich แล้วนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่รูเบน AMORIM เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าเป็นโค้ชคนใหม่ของแมนยูไนเต็ด ทางฝั่งของแอชเวิร์ธจะออกจากการเป็นบอร์ดบริหารนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการคงเคลียร์เรื่องหลังบ้านอะไรให้จบ แล้วก็จนมาถึงนัดนี้ก็มีการประกาศ พอมาถึงยุคนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับอย่างเกมล่าสุดที่ผมไปดูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเซอร์อเล็กก็ไม่มานะครับพอเฟอร์กี้หลังจากที่มีข่าวออกไปชัดเจนว่า แม้ตอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งนะเป็น director สโมสรแต่ว่าฤดูกาลหน้าคือไม่มีแล้ว เฟอร์กี้มาได้ทุกเมื่อแต่แค่ไม่มีเงินให้เฟอร์กี้ก็ไม่ได้มาทุกแมตช์แล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ เปิดเผยออกมาชัดเจนนะครับประมาณ 3-4 ข้อที่เหตุผลทำไม เขาสองคนรวมถึงสโมสรถึงไปไม่ได้กับ director คนนี้ที่บอกว่าเก่งนักเก่งหนา พูดอีกทีหนึ่งก็คือข้อที่ 1 ไปยุให้ต่อสัญญาเทนฮากแล้วโดนไล่ออกข้อที่ 2 ก็คือ พอจะเอาผู้จัดการทีมคนใหม่มามองคนละมุมกับ CEO จะเอาอโมริมเขาจะเอา เซาเกตข้อที่ 3 ผิดพลาดในการดูแลคาร์ลิงตันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังและข้อที่ 4 ก็คือเรื่องการซื้อตัวนี่คือสาเหตุทั้งหมดที่นายแอชเวิร์ธ อยู่ไม่ได้กับ โอลด์แทรฟฟอร์ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ถึงขนาดมีการเปิดเผยว่า ไปตั้งแต่ก่อนเจอ Ipswich แล้วนะครับนี่คือเรื่องราว Exclusive จากประเทศอังกฤษครับทุกคนครับคุณผู้ชมคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาคุยกัน เรามีความรู้สึกว่ามรสุมลูกนี้เมื่อไหร่มันจะผ่านสักทีนะฮะ วันนี้คุยกับพี่คนนึงที่ทิพย์สารฝันยังคุยเลยว่า มันดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าเปลี่ยนโค้ชเลยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องสนามฟุตบอลแล้วไงมันเป็นเรื่องของคนที่นั่งทำงานในออฟฟิศแล้วนะครับ โอ้ เหนื่อยจริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเดี๋ยวผมจะไปโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนเช้า ของอังกฤษนะก็ถ้าตีเป็นเวลาไทยก็ประมาณสัก 5 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมไปสืบมาเพิ่มให้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเล่ากลับไปเล่าที่เมืองไทยแล้วกันแล้วก็ยังมีเรื่องนิกกี้บัตนะที่คุยเรื่องแรดฟอร์ดที่ยังไม่ได้เล่า นะครับเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่าที่ประเทศไทยนะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราเอาผ้าพันคอของ2นักฟุตบอล ที่เพิ่งซื้อมาให้คุณผู้ชมได้สะสมครับก็คือคนแรกครับเอาไปเลยฮะมาไทเตอร์ลิก นะครับนี่คือคุณนักเตะที่ซื้อมาจากบาเยิร์นและเลนิโยโรครับมีอย่างละ10ผืน จากโอลด์แทรฟฟอร์ดใครอยากได้นะครับจัดไปได้เลยนะครับผมหิ้วเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่คิดค่าขนส่ง คิดไปผืนละ 1,500 เท่านั้นเองครับและเดี๋ยวต่อจากนี้ถ้าผมไม่สั่งกดไป ให้เขามาส่งแต่ว่าอันนั้นต้องเสียค่าขนส่งแล้วผมขนไม่ไหวนะฮะแค่นี้ก็เต็มกระเป๋าแล้วนะครับก็อย่างละ10ผืนนะครับ 1,500 บาทใครอยากได้อันใหม่หน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดจัดไปเลย เดลิกและก็โยโรนะครับผืนละ 1,500 นะฮะไลน์เข้ามาครับเดี๋ยวผมจะถึงเมืองไทยทุ่มหนึ่งวันอังคารส่งได้ เย็นวันพุธนะครับสั่งเข้ามาที่น้องได้เลยครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไปสืบก่อนว่าโอลด์แทรฟฟอร์ด น่าจะรับสั่งพอสมควร แล้วเจอกันครับ